กวีศิลป์ คิดไม่ซื่อตอน วงการดนตรีดิ่งเหว วงดนตรีสัญชาติไทยหลากหลายวง พวกเขาคงระวังตัวเรื่องการขาย เลยทำแค่ครั้งละเพลงเห็นหลายราย เริ่มมากมายทำตามกันไม่เจ็บตัว ส่วนคนฟังฟังอย่างเดียวไม่เห็นค่า ออกแผ่นมาคนซื้อหายไม่เห็นหัว ส่วนคนซื้อก็มีน้อยแต่ซื้อชัวร์ ช่างน่ากลัวคนซัพพอร์ตเริ่มน้อยลง หรือยุคนี้การเข้าถึงช่างแสนง่าย ฟังง่ายดายผ่าน ยูทูป หลายคนหลง นักดนตรีมือก่ายหัวเริ่มจะปลง รณรงค์ให้ซื้อแผ่นกันต่อไป มีออกแผ่นแต่ออกมาแบบเป็นเซ็ต ลิมิเต็ดอิดิชั่น แพงไปไหม เหล่าน้องๆที่ยังเรียนจะทำไง อยากซื้อใช่ แต่เงินน้อยของมันแพง ก็เริ่มเข้าสู่ยุคที่ แผ่นซีดีเริ่มไม่มีความสำคัญแล้วนะฮะ แต่ก็ยังมีผลิตออกมาอยู่นะตามค่ายแต่ก็ยังมีผลิตออกมาอยู่แต่ผลิตมาจำนวนจำกัดนะ แล้วก็พอจำนวนจำกัดเนี่ยต้นทุนการผลิตก็สูง ก็เลยต้องดันราคาขายสูงขึ้นตามไปด้วย ทำให้แฟนเพลงที่ไม่มีกระตุ้งกระตังอ่ะไม่สามารถ support ได้นะ